ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผม เข้าป่า มากับลุงสุขนะครับ เฮครับมากับลุงสุข เราทั้งสองคน ก็จะเข้าป่า เพื่อที่จะไปหา เก็บผักกันนะครับ ก็ ตรงนี้เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วก็ ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ผักอะไรกันบ้างนะครับก็ตามลำห้วยนี่ส่วนมากก็จะมีพวกผักกูด แล้วก็ผักหนาม กับช่วงนี้ ก็เราทั้งสองคนก็ไม่รอช้ากันนะครับเราจะไปหาเก็บผักกันเลยนะครับ พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับ นี่เราทั้งสองคนก็ได้เดินมาถึง บริเวณลำห้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาดูผักกันก่อนนะว่าเราจะได้ผักอะไรกันบ้างนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้เรา เราวันนี้เป็นวันว่างด้วยนะครับก็ไม่ได้ทำงาน ก็เดินมาเจอกับต้น มะเดื่อนะครับพี่ๆนี่เป็นลูกมะเดื่อ ลูกก็ เยอะพอสมควร ตรงนี้ก็สู่ เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะ ก็จะมีแต่ใบไม้แห้งที่ร่วง ลงมา ค่อนข้างที่จะเยอะ ลุงสุขเดินนำหน้าไปถึงนู่นเลยนะ ลุงสุขเจอผักมียอดอ่อนเหรอลุง เออละเอออายุบ้างวะ อืม ตอนนี้ทาง คือว่าน้ำก็เริ่มค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะ น้ำก็ขาดขาด ขาดหายไปแล้ว เดือนที่แล้วน้ำช่วงนี้น้ำจะเยอะ มากเลย นี่ไงครับผักที่เราจะมาหาก็คือ เป็นผักหนามพวกนี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะมีแต่ร่องรอยคนเดินอยู่เหมือนกันนะ ร่องรอยคนเดินเก็บผักเยอะ ยอดไม่น่าจะมีแต่มั้งลุง ลุงเจอยอดปะ ไม่เจอ ผู้เรียกต้นบริท้องถักว่ะเฮีย
อืม
โอ้
อ๋อคือ
อ๋อลุงสุกลุงสุกเก็บแล้วนะครับ เออเก็บเลยต้มจิ้มพริกได้ ช่วงนี้น้ำ โอ้ยผมพี่ผมเจอปูตัวเบลเลอร์เลยนะครับปูปู ลุงสุกนี่ปูตัวใหญ่มากเลยลุงสุก ดูนะปู ลุงสุกปูตัวเบลเลอร์เลย นี่ ลุง นี่ลุงจับปู จับปูดูครับอุ้ยอุ้ยมันจะหนีบมือ นี่ ปูตัวใหญ่มากเลยครับ ลุงเอาปูป่ะ
น่าจะอร่อย
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ดี
จับนี่จับจับดีๆลุงมันหนีบมือนะ
อืม
นี่ครับ
โอ้
ไล่ นี่ปูตัวใหญ่อยู่
อืม อืม
ได้ปูตัว เพราะว่าช่วงนี้หน้า น้ำแล้ง น้ำน้อยนะครับก็น้ำเริ่มจะแห้ง แม้แต่ปูปลาก็อยู่ไม่ได้แล้ว ออกมา เนี่ยน้ำไม่ค่อยมีแล้วเริ่มขาดหายหมดแล้ว ผักไม่ค่อยไม่มียอดนะลุงนะ อยู่พูดอยู่ อย่างเงี้ยพอได้อยู่นะเนี่ยแบบได้ เก็บเลยที่อันไหนที่
คงเก็บ
อยู่คู่เลยนะมองเมืองละ
เดี๋ยวบอกว่าเออเอา
นะมองมองพูยังกะ
อืม
มองพู
เนื้อคืออย่างนี้
ดอกอยู่บ้านเนี่ยวะ
เออ คือ
เอาคู่เลยยัง อมหลงไว้อะ
ไหนวะ
มาชูเอาคู่เลยครับโหน้ำแห้งหมดเลยครับ ยังไม่ถึงเดือนเมษาเลยน้ำเริ่มแห้งแล้วครับผมว่าปีนี้แล้ง น่าจะแล้งสุดๆเลยนะครับ เราทั้งสองคนก็ได้เดิน อ่าตาม ห้วยลงไปก่อนเรื่อยๆนะ นี่เป็นป่าบอน ตรงนี้ป่าบอนตรงนี้ ไปไม่ได้แล้ว มาเร็วเขา หานี่ก็ไป หานี่ก็
พูดอะ
หาด้วยเทขึ้น คู่เลยพูดเอาหมดในคู่เลยปะ เอาหมดบ่ดองเอาหมดในคู่เลย
ดอกเนี่ย
อืม เดี๋ยว แล้วบองบอง เอาเกียงเกียงเออ
นี่เดี๋ยวโย
เกียง เนาะบองบอง เดี๋ยว ที่ นี่ นี่ลงสุก มันเด็ด เอาแล้วเด็ดบอล นี่ครับบอล
อืม
ถ้าเอาทีเราพวก
ต้องสี
อ๋อ
อืม
ลุงเขาจะเอาไป อะไรนะไปหลามกินแล้วไปทำไงไปต้มเหรอยังไง
ไม่ได้ต้ม ใจกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ ย่ำแล้วก็ขยี้ขยี้ ละเอียดหมด
อืม อ๋อไปหลามหลามใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็เอาไปตาม อาเอาไปย่างกับไฟใช่ไหม
ใช่
อืม เออ สุกนี้ก็เข้าใจทำนะ ลุงจะหาเก็บเอาแต่ใบอ่อนๆนะ แล้วก็เอาไปหลามเอาไปใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง ใส่ส้มมะขามใส่น้ำนี่นี่นี่ดอกอะไรลุงนู่นนี่เยอะแยะเนี่ย ข้างหลังนู่นมี
พอแล้วพอแล้ว ได้ละมืด
หนึ่งมือ ข้างในนู่นนู่นข้างในนู่นอีกอันหนึ่งนู่นตรงฝั่งนู้นอะ ที่มันม้วนๆอยู่อะ เออ
เนี่ยธรรมดา ใบแก่จะเอาทีละเยอะ ละเอียดหมด
อืมเอาไปลามไฟแล้วก็เอาไปแยงๆอะนะ
อืม
อืม ก็
ได้หมด
ลุงสุขเขาก็มีวิธีทำกินอาหารนะ นี่ก็เขาก็จะเด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆ เพื่อที่จะเอาไปทำอาหารกินนะครับก็ใบบอน ก็จะเอาไปใส่กระบอกไม้ไผ่ เอาไปหลามกินก็คล้ายเราเหมือนคล้ายเราเผาข้าวหลามอะ แต่
เออใช่
แต่เขาก็เอาไป เอาไปย่างไฟนะให้มันเกิดให้ให้มันสุก
ให้มันละเอียด
ละเอียดเราต้อง
เนี่ยใบอย่างนี้กินได้หมดเนี่ย
ก็ต้องไปแยงเอาเอาไม้แย่ให้มันอะไรให้มันละเอียดอะติตำมันนะ ก็เหมือนเราต้องตำอะ
เออ
เออเขาท่าลุง
ได้หมด
นี่ครับ ก็หากินอยู่กับธรรมชาตินะครับ ผัก ได้ผักหนามกับใบบอนอ่อน ก็จะลุงสุขก็จะเอาไปหลามกินนะครับ
ไข่หนังก็ต้องต้ม
ครับ ให้ดูเราเราเดินเดินขึ้นไปดูข้างบน เพื่อเราจะได้อีก
ที่เอาพวกเครื่องที่หรือว่า
บ่เราที่หลังไตอ่ะ
อืม ลองไปที่เฉย
อืม
这个这个有了，里边这去浪带那里，
เออ
下个来。
นี่เราพูดว่า ทางทัดเหมยแล้วถ่ายพวกข้างบนนู้นน่าจะมีมั้ย
เนี่ย
เหลือถ่ายแล้ว อืม
嗯。嗯。呀，เอาอยู่小处他。
ครับนี่เราทั้งสองคนก็เดินมา ก็ไกลพอสมควรแล้วนะครับ นี่เราก็จะพักกินข้าวเที่ยงกัน เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวเราเจอทำเลดีๆเราจะพักกินข้าวเที่ยงเลยนะครับ ก็ ไป เดี๋ยวจะก่อไฟ ย่างปลากินกัน ครับตอนนี้เราก็ได้ทำเลที่พักแล้วนะครับนี่เราก็จะพักกินข้าวเที่ยงกันตรงนี้แล้วครับ นี่ก็ลุงสุกก็ก่อไฟ กองใหญ่เบ้อเร่อเลยกองใหญ่มากเลย ก็ก่อไฟก็ ช่วงนี้หน้าแล้งก็ต้องคอยระวังหน่อยนะครับเพราะว่าไฟ อาจจะลามได้นะครับก็ คือที่เราต้องก่อก็คือก่อไล่ยุงด้วยแล้วก็ก่อเพื่อที่จะประกอบ อาหารด้วยนะครับ ก็ประกอบอาหารก็คืออันนี้นี่ลุง ลุงสุกจะย่างปลา นี่ครับปลา ตัว ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราจะมีเราจะพักกินข้าวเที่ยงกันนะครับ
那么这个那，那你的口味吧，对光下。
เดี๋ยวต้องเขี่ยกันไฟหน่อย
嗯
ไฟมันจะไหม้ป่า
嗯。
ต้องกันไฟด้วย ก่อไฟช่วงนี้ต้องคอยระวังให้ดีนะครับ ไม่งั้นไฟไหม้ป่าได้
เราโด
ต้องกันไฟไว้ด้วยนะครับ
เราโดโดอี บาปลาทำบาปลาทำบาท่องไหน ไปไม่ไม่ไปเนาะ
ต้องกันไว้รอบๆเพื่อไม่ให้ไฟมันลาม
อืม
นี่เพื่อนมาเจ้าข้างแบบพวก นี่ยากนะ
อืม ไอ้ทำ
นั่นน่ะคือพวก น่ะคือตัวไปป่ะ ลำตั้งหลังที่ด้วย โอเค
lâu phải đủ nó ok lâu phải đủ nó phải yam lâu phải okเอามาเจอเลย เลยเนี่ยเจ๋ง
โอเค ไงลุงโอ้
เออ
เทคนิคในการย่างปลา อืมเดี๋ยวอีเดี๋ยวช่วยนะอุ้ยแล้วพวกไหน
เออ
ยอด
อยู่แล้วก็เอาที่เรียกเราที่แหละ
สุดยอดอย่างนี้สุดยอดอร่อยมากๆ
อืม
เดี๋ยว เรารอปลาลุงสุกกันนะครับ ถ้าปลาสุกเดี๋ยวเราก็จะได้กินข้าวพร้อมกัน
ทำบ่ นี่น้องหัวช่วย ไม่รู้เดี๋ยว
ปลาย่างสุกนะครับ
ใหญ่เลย
เริ่มเหลืองแล้ว
เดี๋ยวรอ
นี่ เอ้ยนี่ โอ้ลุงสุกก็จะย่างปูกิน ครับก็ช่วงที่รอปลาสุก เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผม จะลงไปใน ร่องห้วย ไปหาดูผักสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะกลับมากินข้าวพร้อมกับลุงนะครับเดี๋ยวตอนนี้รอให้ปลาสุกก่อน เดี๋ยวผมจะเดินลงไปเก็บผักตรง บริเวณใกล้ๆนี่นะครับไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวจะกลับมากินข้าวกับลุงด้วยนะครับ ไปงั้นเราผมไปเก็บผักก่อนครับ ก็ช่วงที่ลุงสุกกำลังย่างปลา ผมก็ จะไปเก็บผัก ตรงนี้หน่อยนะครับเผื่อจะได้เพิ่ม มาอีกสักเล็กน้อย ดูนี่ แบบนี้นะดูผัก
เฮ้ยทางเรายังได้เว้ย
เฮ้ยลุงสุขผมได้ยินเสียงลุงสุขเอะอะโวยวายนะครับไม่รู้ลุงสุขเกิดเรื่องอะไรนะพี่พี่เดี๋ยวผมจะรีบกลับย้อนกลับไปดูลุงสุขเลยนะครับ
เอามาแค่นี้ เอามาเลยช่วยหนีได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลูกใครวะเฮ้ยเด็กใคร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย วิ่งตามมันไม่ทันนะพี่ เฮ้ยเฮ้ย มึงหยุดนะมึงเอาของกูมา เอาของกูมา เฮ้ยทิ้งของเลยทิ้งเลยทิ้งเลย ออกมา
คิดว่าอะไร
เฮ้ย ลูกใครวะ ครับ ก็หลังจากที่ผมวิ่งไล่ตาม อ่าลูกโจรป่าหรือใครสักคนหนึ่งนะเป็น ยังไม่โตสักเท่าไหร่เป็นเด็กก็มาแย่งเอาของ ของลุงสุกไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นห่อข้าวปลา อ่าถุงผักที่เราเก็บได้กันมาเมื่อกี้เนี่ยคือโดนแย่งเอาไปหมดเลยนะแถมยังเข้ามาทำร้ายลุงสุกอีกเดี๋ยวผมจะกลับไปดู ลุงสุกก่อนนะครับ ว่าลุงสุก อ่าโดนทำร้ายเจ็บมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอ้
ไม่
ที่ไปเลยพาดูเฮียบ้าไทยชี
เออ
ครับตอนนี้ลุงสุกโดนตี
ว่าใช่ละ
ก็เลยพ่อประธานโจ้ค่ะ
ดาวจูดาวคอนดาวคลาวลาลีว่าโอ้ยไปเย่
อ๋อโดน นึกว่าเตียพ่อ
เออ ชักเออ
ครับก็ลุงสุกก็โดนตีช่วงแขน ช่วงหลัง นะครับ ก็โดนหลายจุดอยู่ ลุงเป็นไงลุกขึ้นไหวป่ะลุง เกียร์ช่างเกียร์
cái cái người ta một kia thì có giờ chả phạt đi
ก็ใช่บัวใช่นั่นโอเคอ่ะก็ใช่โอเคอ่ะ
ờ
เดี๋ยวขอ
ờ ờ ờ
กูได้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ờ เออ นั่นแหละ
อ๋อ อยู่
เออ
อ๋อ
ว่าได้ยำยำแต่จูพูที่พูเราสวด
มันเนี่ยน่ะมีบ้องที่บ้องรับว่าโอ้
เราสวด เอาวางเท น้องไม่ไม่แหละ
เออช่วงมาเอามีหมูอุ้ยเนี่ย
เออเออ
หรือเอาหมอจะดูหรือว่าจุดตาเราก็เอางานมีบ้องเรามาปรับผู้ปลายหรือเลยอ่ะ
ได้ เสียไอ้ นี่แหละเสียมันเนาะ จะว่าเสียสาวเวียดเออ ถ้าชัวเอาไว้เอา
ครับก็
บ้าไหม
ลุงสุกก็โดนตีทั้งทั้งตัวเลยนะโดนทั้งหลังแขนขา
อืม อืม
ก็รู้สึกเจ็บตรงหัวไหล่ ก็ห่อข้าวก็ไม่ได้กินข้าวปลาไม่ได้กินเลยนะเพราะว่าโดนเด็กคนเมื่อกี้มาแย่งเอาไปหมดเลย ก็ เราก็ต้องพามันกลับเพราะเราไม่มีข้าวกินแล้วตอนนี้เมื่อกี้ผมวิ่งตามไปถึงถึงนู่นแล้วตามไม่ทัน มันไวมากเลยเราเป็นห่วงลุงด้วย เป็นห่วงเป็นห่วงลุงด้วยนะครับเป็นห่วงลุงก็ย้อน
อืม ลูกว่า
ย้อนกลับมาดูลุงว่าลุงบาดเจ็บมากขนาดไหน
อืม
ก็ลุงนี่พอเดินไหวไหมลุงเทคแจ๊เกียร์พวกแจ๊เกียร์
学校了给
เออก็มาแทงแค่นะก็มาแทงแค่นะ
给给给了哈，
เออ เมียก็อ้างบาเลยแล้ว
给给了，啊我但啊和了
ครับ
不都不咋
ก็
就给给给给，
ก็ต้อง ประคองลุงกลับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าลุงก็โดนตีตรงในเจ็บหลังกับหัวไหล่
อืม
ก็จะพากันกลับนะครับพี่ๆเพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวกันแล้วช่วงมื้อเที่ยงนี่คือเราไม่มีห่อข้าวแล้วเพราะว่าโดนเด็ก โจรป่าและลูกคนป่าอะไรเนี่ยน่าจะขโมยไปแย่งมาแย่งเอาไป
อืม
ก็มาบอกมายื้อแย่งกับลุงเห็นผมได้ยินเสียงผมก็วิ่งกลับมากลับมาช่วยลุงแต่ก็ไม่ทันแล้วนะเพราะว่าเด็กมัน
นั่นแหละ
เอาของแล้ววิ่งไปนู่นแล้วผมก็ตามไม่ทัน
เด็กมาไวกว่า
งั้นลุงเราเราเราจะกลับกันเลยนะลุงนะ
อ่ะ
ขึ้นไป ขึ้นลุง
อืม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 
ไปเดี๋ยวค่อยๆเดินไปลุง
อืม อืม ได้รองเท้าดีกว่า
เอาเออเออเอาเอาหน่อยหนึ่ง
อืม
ไป ครับงั้นเดี๋ยว ผมกับลุงสุขก็ จะพากันกลับก่อนนะครับพี่ๆก็ อ่ามื้อเที่ยงนี้เราก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันแล้วเราก็ต้องเดินกลับกันก่อนนะเพราะลุงสุขก็โดนตี อ่าทางทางด้านหลัง อ่าเจ็บหลังก็เจ็บหัวไหล่ นี่แล้วก็ผมก็จะพา ลุงกลับออกไปก่อนนะเพราะนี้ มันเด็กเอาไปหมดแล้ว ครับงั้นเดี๋ยวผมพาลุงสุขเดินกลับออกไปก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวต้องประคอง ลุงกลับไปด้วยเพราะว่าลุงเจ็บแขนกับเจ็บหลังนะ ก็พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ผมกับลุงสุขด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ